ซุมเฮาเฮ็ดหยังผิดวะ จัก บ่ฮู้คือกัน
เฮาสิให้โอกาสซุมโตอีกเทื่อหนึ่ง คันซุมโตหาแนวแซ่บๆ มากินบ่ได้ เฮาสิเสกให้ซุมโตเป็นอึ่ง และเฮาก็สิกินซุมโตซะ เข้าใจบ่ ณ เมืองมนุษย์
ขึ้นฝั่งเถาะเอื้อยตะเภาแก้ว เอื้อยกำลังม่วนเลยตอนนี้น่ะ เฮามาโดนแล้ว เดี๋ยวอีแม่ฮ้ายได้เอื้อย ป่ะซะ ขึ้นก็ได้ ไปบอกหัวหน้าปะ มีผู้สาวเล่นนำ ปะ
หน้าตาเป็นจั่งใดล่ะ งามอยู่บ่
งามปานนิวจิ๋วครับ
อย่าตั๋วกันเด้อ
ซุมผมบ่ตั๋วแน่นอนครับ
ดีมาก เดี๋ยวเฮาขึ้นไปเบิ่งเอง